พุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน ใบไม้กำมือเดียว โดยวศินทร์อินทรศักดิ์ เสียงบรรยายโดย จ่าสิบเอกปรีชาพรหมผิว คราเมื่อปลงพระชนมายุสังขาร พระพุทธองค์เสด็จมาถึงป่าวารเจดีย์ประทับภายใต้ต้นไม้ซึ่งมีเงาครึ้มต้นหนึ่ง ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ ผู้อบรมอิทธิบาทสี่มาอย่างดีแล้ว ทำจนคล่องแคล่วแล้วอย่างเรานี้ ถ้าปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ถึงหนึ่งกัป คือ120 ปี ก็สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ พระโลกนาถตรัสดังนี้ถึง3 ครั้ง แต่พระอานนท์ก็คงเฉยอยู่ ไม่ได้ทูลอะไรเลย ความกังวลและความเศร้าของท่านมีมากเกินไป จนปิดบังดวงปัญญาเสียหมดสิ้น ความจงรักภักดีอย่างเหลือล้นที่ท่านมีต่อพระศาสดานั้น บางทีก็ทำให้ท่านลืมเฉลียวถึงความประสงค์ของผู้ที่ท่านจงรักภักดีนั้น เมื่อเห็นพระอานนท์เฉยอยู่ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อานนท์เธอไปพักผ่อนเสียบ้างเถิด เธอเหนื่อยมากแล้ว แม้ตถาคตก็จะพักผ่อนเหมือนกัน พระอานนท์จึงหลีกไปพักผ่อนณโคนต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ณ บัดนั้นพระตถาคตเจ้าทรงรำพึงถึงอดีตกาลนานไกล ซึ่งล่วงมาแล้วถึง45 ปี สมัยเมื่อพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆ ท้อพระทัยในการที่จะประกาศสัจธรรม เพราะเกรงว่า จะทรงเหนื่อยเปล่า แต่อาศัยพระมหากรุณาต่อสัมสัตว์ จึงตกลงพระทัยย่ำธรรมเภรี และครานั้นพระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้ว่า ถ้าบริษัททั้งสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ยังไม่เป็นปึกแผ่นมั่นคง ยังไม่สามารถย่ำยีปรุปวาท คือคำกล่าวจาบจ้วงล่วงเกินจากพาหิรลัทธิ ลัทธิภายนอกพุทธศาสนา ที่จะพึงมีต่อพระพุทธศาสนา พระธรรมคำสอนของพระองค์ยังไม่แพร่หลายเพียงพอตราบใด พระองค์ ก็จะยังไม่นิพพานตราบนั้น ก็แลบัดนี้พระธรรมคำสอนของพระองค์แพร่หลายเพียงพอแล้ว ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ฉลาดสามารถพอที่จะดำรงพรหมจรรย์ศาสโนวาทของพระองค์แล้ว ก็เป็นการสมควรแล้วที่พระองค์ จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน ทรงดำริดังนี้แล้วจึงทรงปรงพระชนมายุสังขาร คือตั้งพระทัยแน่วแน่ว่าพระองค์จักปรินิพพานในวันวิสาขปุรมณี คือวันเพ็ญเดือนหก อันว่าบุคคลผู้มีกำลังกลิ้งศิลามหาแท่งทึบจากหน้าผาลงสู่สระ ย่อมก่อความกระเพื่อมสั่นสะเทือนแก่น้ำในสระฉันใด การปรงพระชนมายุสังขารอธิษฐานพระทัยว่า จะปรินิพพานของพระอนาวรณญาณ ผู้มีพระญาณอันไม่มีอะไรขวางกั้น ก็ฉันนั้น ก่อความวิบิตแปรปรวนแก่โลกธาตุทั้งสิ้น มหาปฐพีมีอาการสั่นสะเทือนเหมือนหนังสัตว์ที่เขาขึงไว้แล้วตีด้วยไม้ท่อนใหญ่ก็ปานกัน รุกขสาขาสั่นไหวไกวแกว่งด้วยแรงวายุโบกสะบัดใบอยู่พอสมควร แล้วสงบนิ่งมีอาการประหนึ่งว่า เศร้าโศกสลดในเหตุการณ์ครั้งนี้ เหมือนกุมารีนางน้อยคร่ำครวญปริเวทนาถึงมารดาผู้จะจากไป จนสลดแน่นิ่งณเบื้องบนท้องฟ้าสีครามกลายเป็นแดงเข้มดุจเสือลำแพนซึ่งไหลด้วยเลือดสด ปักษาชาติร้องระงมสนั่นภัย เหมือนจะประกาศว่า พระผู้ทรงมหากรุณากำลังจะจากไป ในไม่ช้านี้ พระอานนท์สังเกตเห็นความวิปริตแปรปรวนของโลกธาตุดังนี้ จึงเข้าเฝ้าพระจอมมุนีทูลถามว่า พระองค์ผู้เจริญ โลกธาตุนี้วิปริตแปรปรวนผิดปกติไม่เคยมีไม่เคยเป็น ได้เป็นแล้วเพราะเหตุอะไรหนอ พระทศพลเจ้าตรัสว่า อานนท์เอ่ย อย่างนี้แหละคราใดที่ตถาคตประสูติ ตรัสรู้หมุนธรรมจักร ปรงอายุสังขารและนิพพาน ครานั้นย่อมจะมีเหตุการณ์วิปริตอย่างนี้เกิดขึ้น พระอานนท์ทราบว่าบัดนี้พระตถาคตเจ้าปรงพระชนมายุสังขารเสียแล้ว ความสะเทือนใจและว้าเหวประดังขึ้นมาจนอสุชนทาลาไหลหลั่งสุดห้ามหัก เพราะความรักเหลือประมาณที่ท่านมีในพระเชตพาดา ท่านหมอบลงที่พระบาทมูลแล้วทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์อาศัยความกรุณาในข้าพระองค์และหมู่สัตว์ จงดำรงพระชนชีพต่อไปอีกเถิด อย่าเพิ่งด่วนปรินิพพานเลย กราบทูลเท่านี้แล้วพระอานนท์ก็ไม่อาจทูลอะไรต่อไปอีกเพราะโศกาดูลท่วมท้นหทัย อานนท์เอ่ย พระศาสดาตรัสพร้อมด้วยทอดทัศนการไปเบื้องพระพักตร์อย่างสุดไกล มีแววแห่งความเด็ดเดี่ยวฉายออกมาทางพระเนตรและพระพักตร์ เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ตถาคตกลับใจ ตถาคตจะต้องปรินิพพานในวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ อีก3 เดือนข้างหน้านี้ อานนท์ เราได้แสดงนิพิษโอภาสอย่างแจ่มแจ้งแก่เธอพอเป็นในมาไม่น้อยกว่า16 ครั้งแล้วว่า คนอย่างเรานี้มีอิทธิบาทภาวนาที่ได้อบรมมาด้วยดี ถ้าจะประสงค์อยู่ถึง1 กัปคือ120 ปีก็พออยู่ได้ แต่เธอหาเฉลียวใจไม่ ได้ทูลเราเลย เราตั้งใจไว้ว่า ในคราวก่อนๆนี้ ถ้าเธอทูลให้เราอยู่ต่อไป เราจะห้ามเสีย2 ครั้ง ครั้งที่3เราจะรับอาราธนาของเธอ แต่บัดนี้ช้าเสียแล้ว เราไม่อาจกลับใจได้อีก พระศาสดาหยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตรัสต่อไปว่า อานนท์ เธอยังจำได้ไหม ครั้งหนึ่งณภูเขาซึ่งมีลักษณะยอดเหมือนนกแร้งอันได้นามว่า คิชกูฏ ณภูเขานี้มีถ้ำอันขจรนามชื่อสุรขาตา ที่ถ้ำนี้เองสาวกผู้เลื่องลือว่าเลิศทางปัญญาของเรา คือสารีบุตร ได้ถอนตัณหานุสัยโดยสิ้นเชิง เพียงเพราะฟังคำที่เราสนทนากับหลานชายของเธอ ผู้มีนามว่า ทีคณขะ เพราะไว้เล็บยาว เมื่อสารีบุตรมาบวชในสำนักของเราแล้ว ทีฆนขะปริพาชกเที่ยวตามหาลุงของตน มาพบลุงของเขาคือสารีบุตรถวายงานพัดเราอยู่ จึงพูดเปรยๆเป็นเชิงกระทบกระเทียบว่า พระโคดม ทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่พอใจหมด ซึ่งรวมความว่าเขาไม่พอใจเราด้วย เพราะตถาคตก็รวมอยู่ในคำว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เราได้ตอบเข้าไปว่า ถ้าอย่างนั้นเธอควรจะไม่พอใจความคิดเห็นอันนั้นของเธอเสียด้วย อานนท์ ต่อมาที่โคตมนิโคตที่เหวสำหรับทิ้งโจร ที่ถ้ำสัตบันใกล้เวภารบรรพต ที่การศิลาใกล้ภูเขาอิสิคิริบรรพต ภูเขากืนลือสี ที่เงื้อมเขาชื่อสัปปิโสนทิกาใกล้ป่าสีตะวัน ที่ตโปธาราม ที่เวรุวันสวนไผ่อันร่มรื่นของจอมเสนาแห่งแคว้นมคธ ที่สวนมะม่วงของหมอชีวกะโกมารภัจ ที่มัทธกุจิมิคทายวัน ทั้ง10แห่งนี้ณแขวงราชคฤห์ ต่อมาเมื่อเราทิ้งราชคฤห์ไว้เบื้องหลังแล้วจาริกสู่เวสาลีนครอันรุ่งเรืองยิ่ง เราก็ให้ในแก่เธออีกถึง6แห่ง คือที่อุเทนเจดี สัตตัมพเจดี โคตมกะเจดี พหุปุตตะเจดี สารันทเจดี และ ปาวารเจดีเป็นแห่งสุดท้าย คือสถานที่ซึ่งเราอยู่ณบัดนี้ แต่เธอก็หาเฉลียวใจไม่ ทั้งนี้เป็นความบกพร่องของเธอเอง เธอจะคร่ำครวญเอาอะไรอีก อานนท์เอ่ย บัดนี้สังขารอันเป็นเหมือนเกวียนชำรุดนี้เราได้สละแล้ว เรื่องที่จะดึงกลับคืนมาอีกนั้นไม่ใช่วิสัยแห่งตถาคต อานนท์เราไม่ได้ปรักปำเธอ เธอเบาใจเถิด เธอได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว บัดนี้เป็นการสมควรที่ตถาคตจะจากโลกนี้ไป แต่ยังเหลือเวลาอีกถึง3 เดือน บัดนี้สังขารของตถาคตเป็นเสมือนเรือรั่ว คอยแต่เวลาจะจมลงสู่ท้องธารเท่านั้น อานนท์ เราเคยบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่า บุคคลย่อมต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พึงใจเป็นธรรมดา หลีกเลี่ยงไม่ได้ อานนท์เอ่ย ชีวิตนี้มีความพลัดพรากเป็นที่สุด สิ่งทั้งหลายมีความแตกไป ดับไป สลายไปเป็นธรรมดา จะปรารถนามิให้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนั้น เป็นฐานะที่ไม่พึงหวังได้ ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไป เคลื่อนไป สู่จุดสลายตัวอยู่ทุกขณะ และแล้วพระจอมศาสดาก็เสด็จไปยังพันธุคามและโภคนครตามลำดับ ในระหว่างนั้นทรงให้โอวาทภิกษุทั้งหลายด้วยพระธรรมเทศนาอันเป็นไปเพื่อโลกุตราริยธรรม กล่าวคือ ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ เป็นต้นว่า ศีลเป็นพื้นฐานที่รองรับคุณอันยิ่งใหญ่ประหนึ่งแผ่นดินเป็นที่รองรับและตั้งลงแห่งสิ่งทั้งหลาย เป็นต้นว่าพฤกษาลดาวัลย์มหาสิงขร และสัตว์จตุบททวิบาทนานาชนิด บุคคลผู้มีศีลเป็นพื้นใจย่อมอยู่สบาย มีความปลอดโปร่ง เหมือนเรือนที่บุคคลปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อย ปราศจากเลือดและฝุ่นเป็นที่รบกวน ศีลที่เองเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ คือความสงบใจ สมาธิที่มีศีลเป็นเบื้องต้น เป็นพื้นฐาน ย่อมเป็นสมาธิที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก บุคคลผู้มีสมาธิย่อมอยู่อย่างสงบ เหมือนเรือนที่มีฝาผนัง มีประตูหน้าต่าง ปิดเปิดได้เรียบร้อย มีหลังคาสำหรับป้องกันลม แดดและฝน ผู้อยู่ในเรือนเช่นนี้ฝนตกก็ไม่เปียก แดดออกก็ไม่ร้อนฉันใด บุคคลผู้มีจิตเป็นสมาธิก็ฉันนั้น ย่อมสงบอยู่ได้ ไม่กระวนกระวาย เมื่อลม แดดและฝน กล่าวคือโลกธรรมแผดเผากระพือซัดสาดเข้ามา ครั้งแล้วครั้งเรา สมาธิอย่างนี้ย่อมก่อให้เกิดปัญญาในการฟาดฟันย่ำยี และเชือดเฉือนกิเลสาสวะต่างๆให้เบาบาง และหมดสิ้นไป เหมือนบุคคลผู้มีกำลังจับศาสตราอันคมกริบแล้วถางป่าให้โล่งเตียนก็ปานกัน ปัญญาซึ่งมีสมาธิเป็นรากฐานนั้นย่อมปรากฏดุจไฟดวงใหญ่ กำจัดความมืดให้ปราศนาการ มีแสงสว่างรุ่งเรืองอำไพ ขับฝุ่นละอองคือกิเลสให้ปลิวหาย ปัญญาจึงเป็นประดุจประทีปแห่งดวงใจ อันว่าจิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใสอยู่โดยปกติ แต่เศร้าหมองไป เพราะคุกเขาด้วยกิเลสนานาชนิด ศีล สมาธิและปัญญา เป็นเครื่องฟอกจิตใจให้ขาวสะอาดดังเดิม จิตที่ฟอกแล้วด้วยศีล สมาธิและปัญญา ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วจากอาสวะย่อมพบกับปิติอันปราโมทย์อันใหญ่หลวง รู้สึกตนว่า ได้พบขุมทรัพย์มหึมา หาอะไรเปรียบมิได้ เอิบอาบซาบซ่านด้วยธรรม ตนของตนนั่นแหลเป็นผู้รู้ว่า บัดนี้กิเลสานุสัยต่างๆได้สิ้นไปแล้ว พบใหม่ไม่มีอีกแล้ว เหมือนบุคคลผู้ตัดแขนขาด ย่อมรู้ด้วยตนเองว่า บัดนี้แขนของตนขาดแล้ว โอวาทานุสาสนีของพระผู้มีพระภาคส่วนใหญ่เป็นไปเยี่ยงนี้ ข่าวการปรงพระชนมายุสังขารของพระศาสดาแผ่กระจายไปทั่วสังฆมณฑล ประดุจบุรุษผู้มีกำลังกระพือผ้าขาวคลุมบริเวณเนื้อที่อันน้อย บัดนี้สาวกของพระองค์ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตรู้สึกว้าเหว วิวหวั่น และเลื่อนลอย สาวกที่เป็นปุถุชนไม่อาจกลั้นอัดสุทานไว้ได้ มีใบหน้าอาบด้วยน้ำตา ประชุมกันเป็นกลุ่มๆรำพึงรำพันอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคจะปรินิพพานเสียแล้ว พวกเราจะทำอย่างไรหนอ ส่วนสาวกผู้เป็นขีณาสพสิ้นอาสวะแล้วก็ได้แต่ปรงธรรมสังเวช คือความสลดใจตามแบบพระอริยะ ภิกษุรูปหนึ่งได้นามว่าธรรมาราม คิดว่า อีก3 เดือนข้างหน้า พระตถาคตเจ้าจะปรินิพพาน เราบวชในสำนักของพระองค์ แต่ยังมีอาสวะกิเลสอยู่ กระไรหนอเราจะพึงเพียรพยายามเพื่อบรรลุอรหัตผล ในเวลาที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ คิดดังนี้แล้วท่านไม่ได้จับกลุ่มกับภิกษุอื่นๆไม่ได้เศร้าโศกปลีกตนออกไปอยู่แต่ผู้เดียว พยายามทำสมถะและวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลายอื่นเห็นพฤติการดังนี้เข้าใจว่า ภิกษุธรรมาราม หาความรักความอาลัย ในพระผู้มีพระภาคมิได้ จึงนำความข้อนั้นกราบทูลพระองค์ พระเจ้าข้า ภิกษุทูล ภิกษุชื่อธรรมารามหาความรักความอาลัยในพระองค์มิได้เลย เมื่อทราบว่าพระองค์จะปรินิพพานก็หาได้แสดงอาการเศร้าโศกอย่างใดไม่ ปลีกตนไปอยู่แต่ผู้เดียวไม่เกี่ยวข้องไต่ถามเรื่องราวของพระองค์เลย พระศาสดารับสั่งให้พระธรรมารามเข้าเฝ้า ตรัสถามว่า ธรรมาราม ได้ยินว่าเธอทำอย่างที่ภิกษุทั้งหลายกล่าวนี้หรือ พระพุทธเจ้าข้า พระธรรมารามทูลรับ ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น เธอไม่อาลัยใยดีในตถาคตหรือ พระศาสดาตรัสถาม หาไม่ได้พระเจ้าข้า ข้าพระองค์คิดว่า ข้าพระองค์บวชแล้วในสำนักของพระองค์ผู้สรรเสริญความเพียรพยายาม บัดนี้พระองค์จะนิพพานแล้ว ทำไฉนหนอข้าพระองค์จะพึงทำความเพียรเพื่อบรรลุธรรมอันสูงสุดเพื่อบูชาพระองค์ตั้งแต่พระองค์ยังชนพระชนชีพอยู่ทีเดียว ด้วยเหตุนี้ข้าพระองค์จึงหลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียว พระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทานออกมา3 ครั้งว่า ดีแล้วภิกษุ แล้วผินพระพักตร์มาตรัสกับภิกษุทั้งหลายอื่นว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความเสน่หาอะไรในเรา พึงทำตนอย่างธรรมารามภิกษุนี้ การทำอย่างนี้ชื่อว่า บูชาเคารพนับถือเราด้วยอาการอันยอดยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ยินดีในธรรม ตรึกตองธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่เสมอ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ไม่เสื่อมจากพระนิพพาน แม้กระนั้นภิกษุทั้งหลายก็ไม่วายที่จะแวดล้อมพระองค์ไปทุกหนทุกแห่ง พระศาสดาเห็นดังนี้จึงเตือนภิกษุเหล่านั้นให้พยายามแสวงหาวิเวก เพื่อบรรลุคุณธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำตนให้บริสุทธิ์จากกิเลสด้วยพระพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย บรรดาทางทั้งหลายมักมีองค์8ประเสริฐที่สุด บรรดาบททั้งหลาย บท4คืออริยสัจประเสริฐที่สุด บรรดาธรรมทั้งหลาย วิราคะ คือการปราศจากความกำหนัดยินดีประเสริฐที่สุด บรรดาสัตว์สองเท้าพระตถาคตเจ้าผู้มีจักษุประเสริฐที่สุด มรรคมีองค์8นี่แหลเป็นไปเพื่อทัศนะอันบริสุทธิ์หาใช่ทางอื่นไม่ เธอทั้งหลายจงเดินไปตามทางมรรคมีองค์8นี้ อันเป็นทางที่ทำมารให้หลงติดตามไม่ได้ เธอทั้งหลายจงตั้งใจปฏิบัติเพื่อทำทุกข์ให้สิ้นไป ความเพียรพยายามเธอทั้งหลายต้องทำเอง ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น เมื่อปฏิบัติตนดังนี้ พวกเธอจะพ้นจากมารและบ่วงแห่งมาร พระพุทธองค์ตรัสกับอานนท์ว่า มาเถิดอานนท์เราจะไปกุสินารานครด้วยกัน พระอานนท์รับพุทธบัญชาแล้วประกาศให้ภิกษุทั้งหลายทราบพร้อมกัน แล้วดุมเดินจากสถานที่นั้นมุ่งกุสิรานานคร ในระหว่างทางทรงเหน็ดเหนื่อยมาก จึงแวะเข้าร่มพฤกษ์ใบหนาต้นหนึ่ง รับสั่งให้พระอานนท์ปูผ้าสังฆาติทำเป็น4 ชั้น อานนท์ เราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน อาพาธก็มีอาการรุนแรงขึ้น เร็วเข้าเถิดรีบปูผ้าสังฆาติลง เราจะนอนพักผ่อน และขอให้เธอไปนำน้ำมาดื่มพอแก้กระหาย พระเจ้าข้า พระอานนท์ทูล เกวียนเป็นจำนวนมากเพิ่งผ่านพ้นลำน้ำไปสักครู่นี้เอง น้ำยังขุ่นอยู่ ไม่ควรที่พระองค์จะดื่ม ขอเสด็จไปดื่มณแม่น้ำกกุธานทีเถิด มีน้ำใสจืดสนิทเย็นดี อย่าเลย อานนท์ พระตถาคตตรัสเป็นเชิงวิงวอน อย่าคอยจนถึงแม่น้ำกกุธานทีเลย เรากระหายเหลือเกิน ร่างกายเร่าร้อนคอแห้งผาก เธอจงรีบไปนำน้ำมาเถิด พระอานนท์รับพุทธบัญชาแล้วถือบาตรของพระตถาคตเจ้าไป ท่านมีอาการเหมือนว่าจะเดินกลับ แต่ด้วยความเชื่อและห่วงใยในพระศาสดาจึงเดินลงไปอีก พอท่านทำท่าจะตักขึ้นมาเท่านั้น น้ำซึ่งมีสีขาวขุ่นเพราะรอยเกวียนและโค ก็ปรากฏเป็นน้ำใสสะอาดเหมือนกระจกเงา ซึ่งหญิงสาวผู้รักสวยรักงามขัดไว้ดีแล้ว ท่านจึงตักน้ำนั้นมาแล้วรีบเดินกลับ น้อมบาตรน้ำเข้าไปถวายพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงดื่มด้วยความกระหาย พระอานนท์มองดูด้วยความชื่นชมในพุทธบารมีแล้วทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า อัศจรรย์จริง สิ่งที่ไม่เคยมี ไม่เคยปรากฏ ได้มีและปรากฏแล้ว เป็นเพราะพุทธานุภาพโดยแท้ บารมีธรรมเป็นสิ่งที่น่าสั่งสมแท้ แล้วท่านก็เล่าเรื่องน้ำขุ่นกลับใสสะอาดโดยฉับพลัน ให้พระผู้มีพระภาคสดับ พระจอมมุนีคงประทับสงบนิ่งด้วยอาการแห่งผู้เจนจบและเข้าใจในความเป็นไปทั้งปวง ก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อยเมื่อพระองค์ผ่านมาทางเมืองปาวา ประทับณสวนมะม่วงของนายจุนทะบุตรนายช่างทอง นายจุนทะทูลอารัธนาให้รับภัตตาหารณบ้านของตน และจัดแจงขาธนียโภชนียาหารอย่างประณีต รุ่งขึ้นได้เวลาแล้วอาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสงฆ์เพื่อเสวย จึงรับสั่งให้ถวายแก่พระองค์แต่ผู้เดียว มิให้ถวายแก่ภิกษุรูปอื่น เมื่อพระองค์เสวยแล้วก็รับสั่งให้ฝังเสีย ดูเถิดพระมหากรุณาแห่งพระองค์มีถึงป่านนี้ สำหรับพระองค์นั้นไม่ได้ห่วงใยในชีวิตแล้ว เพราะถึงอย่างไรอย่างไร ก็จะต้องนิพพานในคืนวันนี้แน่นอน ทรงเป็นห่วงภิกษุสาวกว่าจะลำบาก ถ้าฉันอาหารที่ย่อยยากชนิดนั้น ประหนึ่งมารดาหรือบิดาผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมในบุตรของตน ทราบว่าอะไรจะทำให้บุตรธิดาลำบาก ย่อมพร้อมที่จะรับความลำบากอันนั้นเสียเอง